ฉันยิ่งรู้ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้แม่งเอาไม่เลือก ฉันเอาผู้ชายแบบนี้ไม่ลง
ถ้าแกไม่อยากเอาเขาแล้วแกยอมทำตามแผนช่วยเขาทำไม ลงทุนล่อเจนจบไปเจอวิกันดาที่โรงแรม แกคิดจริงๆเหรอว่าเขาจะยอมหย่ากับเมียแล้วแต่งงานกับแก
นี่แกเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงบวชชีตั้งแต่เด็ก ไม่เคยเห็นโลกไม่เคยเห็นผู้ชายเลยไง นอกจากฉันจะไม่เชื่อแล้วว่าพี่รุจจะแต่งงานกับฉัน ฉันยังรู้ว่าโดนเขาหลอกใช้
นี่ไงนี่ถ้าแกรู้เนี่ยแล้วแกยังช่วยเขาทำไม
เพราะฉันคิดอย่างเดียวกับวิการดา
คิดอะไร
ถ้าฉันจะออกจากเกมนี้ ฉันต้องไม่ใช่คนโดนทิ้ง ฉันจะไม่ยอมเป็นอีขี้แพ้เหมือนไอ้เจนจบ ฉันต้องเป็นฝ่ายชนะ
แล้วแกจะเอาชนะยังไง